เราจะกางอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆห้องน้ำเลยนะคะเพราะเรามีเด็ก โซนแถวนี้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพวกเราเลยนะคะ ที่ช่อง SP Family Channel นะคะ วันนี้เราก็จะไปไหนกันคะ
ไปแคมป์กันค่ะ
วันนี้เราจะไปแคมป์กันนะคะ ไปที่ SWP Camping ground นะคะ จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่นะคะ ก็ถึงนู่นก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ ค่ะ เดินทางกันเลยค่ะ อันนี้คือทางเข้านะคะ จะมีป้ายเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ แล้วก็ขับเข้าไปเลยนะคะ
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวา
ก็น่าจะทำป้ายดีๆหน่อยเนาะ ขวา อุ้ย ป้ายก็ใหญ่ใหญ่ เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้ที่กางเต็นท์แล้วเราจะกางอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆห้องน้ำเลยนะคะ เพราะเรามีเด็กนะคะ โซนแถวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังเอาของลงนะคะ เดี๋ยวเราจะกางตรงนี้ หญ้าคือดีมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันนะคะ
แม่อย่าไปไหนไกลนะ เดี๋ยวแม่ไม่เจอลูก ลูกก็แปลว่าหนูนี่แหละ เดินทางปลอดภัยนะ เดินทางปลอดภัยนะแม่
เฮ้ย
หนูขอทดลองน้ำก่อน เดินทางให้ปลอดภัยนะ อย่าหลงอย่าหลงหนู หลงหนูยิ่ง ถ้าเกิดหลงยูก็ แม่ ถ้าเกิดแม่ไม่เจอหนูแม่
ไม่เดี๋ยวไปแค ปใน GoPro เอา เดี๋ยวไปแคปใน GoPro เอาไม่เป็นไร ไปถือให้แม่ถือ
I wanna this me, this me.
นี่ ไม่ต้องแยกไปไม่ต้องแยกไปอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้
ตอนนี้แม่ก็ยังตลาย
มันก็ไปชนนั่นนี่ดิ
ดูแม่เรา ดูดิแต่ชนเราแล้วเนี่ย มาหาเรา ซูนดิสดา มาใกล้ๆหน่อย ตอนนี้เรายืนอยู่ ตอนนี้ ไปชมบรรยากาศ
เนี่ย โดนตรงเนี้ยมาตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย
ดูท้องฟ้า ดูแก้นก้อนน้ำ
มาเลยมาเรื่อยๆเลยคนรวยไง
เหมือนแม่เป็นนางฟ้า Oh mama, this me, this me, take me, take me.
อืม
หมุนไปอีกทางหนึ่ง
ก็เรียงอะ
ไปชนแล้ว โอ้มาแล้ว
ไปไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวมันจะพัง
พอฟังเลย
วนรอบไปอยู่ จะขอไปได้ไหม
เฮ้ย
แม่หยุดก่อน หยุดเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูป
ไปพึ่งไปพึ่ง
No pepper.
ป้าทำอะไรอยู่คะ
No ชื่อเลย
ป้านี่เปิดร้านไหมคะหนู
เปิด
คุยกับป้าหน่อยค่ะ
ป้าว่างใช่ไหม ว่างก็ อันนี้คือหลังคาฉันมาเข้าข้างหลังทำไม เข้าข้างหน้า ไม่ตาลูกหนูเลยเหรอ หนูอุตส่าห์รักป้า
ไป
Tapi saya kami kira saya tapi saya kita balau ha
ถ่ายวีโอ
มีหนาวไหมไม่หนาว ไม่หนาวเหรอ เติมน้ำให้หน่อย พ่อเติมน้ำให้หน่อย
เดี๋ยว
ถ่ายวีโอยัง
ถ่ายอยู่
อันนี้จะเป็นมื้อเย็นของเรานะคะ มื้อค่ำ บรรยากาศค่ะ
Yes ก็แปลว่าใช่ Yes ก็แปลว่าใช่
แทบไม่เห็นเลยนะคะ น่ากินไหมทุกคน ทำไมหน้าแดงแดง
คือดาว
หน้าแดงเกิน
มีดูดิดูดิเหมือนดาวเลยดาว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 
หน้าแดงมาก เราไปอันนี้ GoPro ได้เหรอ
โกโปรคืออะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่เอาไปทำเป็น timelapse ได้ใช่ไหม ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ไปกินหมูปะเนี่ย หมูอ่ะ
เออ เอียงขึ้นมา
ใช้หมด
ป้าคิดว่ามีหนาวหรือไม่หนาวหนูคิดว่าฮะ
ไม่หนาวหรอก ไม่หนาว
หนาวนะ
เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความ รัก ที่ไม่มีอยู่จริง วันเวลาไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไป กับรอยน้ำตา ไขว่คว้าเท่าไร
ข้าวหมดแล้วนะ มีน้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำเป๊ปซี่
ให้ดูกัน เห็นไหมนะ
ไม่เผ็ด
ร้อนไหม เยี่ยมนะ
ฟ้ามีจาน แม่ แม่ แม่เอาจาน แม่เอาจานยูนิคอร์นมาไหม
เคยจับมือและเคยบอกรักในตอนที่อยู่ด้วยกันทำไมยังฝันถึงมัน
ลืม แม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะคะ
โอเค
ก็มันนานแล้วเธอ
ครับนี่เป็น บรรยากาศช่วงเช้านะครับ บริเวณริมน้ำนะครับ เวลา 6:30 น.เนาะ อากาศเย็นๆครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะ 1 จุด อันนี้จุดที่1อันนี้จะเป็นตรงทางเข้านะคะ ทางเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวพาเดินไปดูค่ะ นี่ ในจุดที่1นะคะ นี่ค่ะทุกคน เปลี่ยนรองเท้านะคะ เปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ อุ้ยมีเยอะมากเลยนะคะ 1 2 3 4 อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ก็จะมี ห้องน้ำนะคะ ทั้งหมด4ห้องก็ นะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ นี่ ค่ะ อันนี้จะเป็นโถฉี่ ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ล้างหน้านะคะ อันนี้คือจุดที่1นะคะ ตรงห้องน้ำจุดนี้ไม่มีที่ล้างจานนะคะ ห้องน้ำจุดนี้ไม่มีที่ล้างจาน ตรงนู้นจะเป็นทางเข้ามานะคะ แล้วก็ ตรงนู้นก็จะไปโซนห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็กางได้นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งริมน้ำเหมือนกันนะคะ เขามีหลายโซนมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินดู อันนั้นเขาจะเขียนว่าเป็นโซน C2 นะคะ นู่นตรงนู้นก็เป็นที่กางเต็นท์นะคะ ทั้งหมดเลยกว้างมากค่ะ กว้างมากเลย ก็ถ้า เพื่อนๆมาก็มาเลือกที่กางเต็นท์เอานะคะ เพราะว่า ลานกางเต็นท์กว้างมากนะคะ ตรงนู้นก็กางได้นะคะเนี่ย ใช้หมดเลย อันนู้นไปจนถึงนู่นเลย นะคะ ถ้ากางตรงแถวๆนี้นะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะไกลห้องน้ำนิดนึงนะคะ ตรงนี้โซน C2 นะคะ เขาเขียนว่าโซน C2 มีที่ล้างจานตรงนี้นะคะ แต่ห้องน้ำมันจะค่อนข้างไกล นี่ค่ะ มีที่ทิ้งขยะ นะ ลาน หญ้าสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ กว้างมาก ตรงนั้นก็กางได้นะคะเนี่ย ตรงที่มีทาร์ปอยู่อะค่ะ น่าจะมีคนจองไปแล้วนะคะ แล้วก็มีที่นี่เขาพายเรือได้นะคะ พายเรือฟรีนะคะ แต่ตกปลาไม่ได้นะคะ เขาห้ามตกปลาที่นี่ ลานเขากว้างมาก ถ้าเดินก็น่าจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ นี่ตรงนี้ก็กางได้นะคะ หญ้าเขียวเลย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็กางได้นะคะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำจุดเล็กๆนี่ นี่ค่ะ แล้วก็ที่ล้างจาน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง นั่นค่ะทุกคนไปถึงนู่นเลยนะคะ เห็นไหมกางเต็นท์นู่นยาวมากเลยนะคะ ตรงนู้นจะเป็น ห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง นะคะ ห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำจุดนู้นนะคะ ค่ะ ตรงนู้นก็ใช่ที่กางเต็นท์หมดเลยนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ เสื้อชูชีพนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็พายเรือได้ด้วยนะคะ ที่นี่ไม่เสียตังค์เลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ ห้องน้ำจุดนี้จะอยู่ใกล้เต็นท์เรานะคะ จะอยู่ใกล้เต็นท์เราเลย ตรงนี้จะเป็นที่ล้างจานนะคะ อันนี้ทิ้งขยะนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชายนะคะ ห้องน้ำหญิงจะอยู่ฝั่งนู้น จะบอกว่าห้องน้ำเขาสะอาดมากนะคะ อันนี้ก่อนเข้าไปก็เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ อันนี้จะมีห้องน้ำ2ห้องนะคะ 1ห้อง 2ห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำ นะคะ ห้องอาบน้ำ แล้วก็ นี่ค่ะ จะมีที่ ล้างหน้านะคะ 3จุดตรงนี้ มีกระดาษทิชชู่อะไรให้ด้วยนะคะเนี่ย สะอาดมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะจุดใหญ่นะคะ ตรงนี้ แถวนี้ก็กางเต็นท์ได้นะคะ ได้หมดเลย
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be a rocket. Take flight. So what if you, what if you, what if you've been sitting there and thinking all this time? Oh, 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 oh.
What's your mindset? Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right here. Right now, right here. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. I'm so glad I didn't give up easy, chasing after you. Hell.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะทยอยเก็บเต็นท์แล้วนะคะเดี๋ยวมาสรุปค่าบริการนะคะ ที่นี่นะคะค่าบริการ 200 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ แยกชายหญิงนะคะ มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะพายเรือได้นะคะ ที่นี่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยนะคะ ก็ เมื่อวานที่เรามานะคะ ก็คือแดดร้อนมากนะคะ แต่ว่าก็คือมีลมแบบตลอดนะคะ มีลมอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนเช้ามาก็คือบรรยากาศดีตอนคืนก็คือหนาวเลยนะคะ เรา ห่มผ้านอนห่มผ้ากันเลยนะคะ ก็ ถือว่าโอเคนะคะ ที่นี่ก็คือธรรมชาติ ลมเย็นสบายนะคะค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ